ใครอนุญาตให้แกเอาคนชั้นต่ำเข้ามาแบบนี้เนี่ย เหม็นดินเหม็นโคลนไปหมดแล้วเนี่ยออกไปเลยนะ
นี่คุณกลับมาขับใส่ไล่ส่งกันแบบเนี้ยมีน้ำใจบ้างไหม
ทำไมพวกฉันต้องมีน้ำใจกับพวกกรรมกรด้วยอ่ะ
เช็ดขี้ดินขี้โคลนให้หมดเลยนะ แล้วเอาไอ้ขยะนี้ไปด้วย
มองอะไร เช็ดเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าแกไม่เช็ดเนี่ยแกโดนดีแน่
โห นี่ทำงานกันไม่ได้หยุดพักเลยเหรอ
หยุดไม่ได้หรอกครับ งานมันเร่งอะครับ
ถึงจะเร่งก็ไม่น่าทำได้นะ ฝนตกหนักอ่ะ ดินยังแฉะอยู่เลย
เราก็ต้องทำส่วนที่มันทำได้ก่อนนะครับ แล้วว่าแต่คุณเป็นใครเนี่ย
อ๋อ ลืมบอกไป คุณพัชราส่งฉันมาน่ะ
คนของคุณพัชราเหรอครับ งั้นถ้าสงสัยตรงไหนอะถามผมได้เลยนะครับ
ค่ะ
หัวหน้าครับ
อ่ะ
คือผมอยากจะขอเบิกเงินหน่อยครับพอดีทางเรียนเขาเร่งมาแล้ว ถ้าไม่ได้จ่ายเดี๋ยวลูกผมจะไม่มีสิทธิ์สอบอะครับ
แล้วทำไมพี่ไม่ไปเบิกในออฟฟิศล่ะ
คือ ผมไปมาแล้วครับแต่เขาไม่ให้เบิกครับหัวหน้า เขาบอกว่างบส่วนกลางที่เบิกล่วงหน้าหมดไปแล้วอะครับ
อ้าวจริงดิ ฉันเห็นเขาซื้อของเข้าออฟฟิศทุกวันเลยนะ จะไม่มีได้ยังไง งบส่วนกลางตั้งเยอะแยะ มันจะใช้หมดแล้วเป็นไปไม่ได้หรอกพี่
แต่ผมบอกอย่างนั้นจริงๆอะครับ
มันจะใช้หมดแล้วเป็นไปไม่ได้หรอกพี่ ฉันไม่มีหรอกพี่ พี่ลองไปคุยกับทางโรงเรียนก่อนแล้วกัน ว่ายืดหยุ่นได้ไหมอะว่ายืดหยุ่นถึงสิ้นเดือนได้หรือเปล่าอะ
ครับครับ
เดี๋ยว
มีอะไรครับหัวหน้า
แล้ว ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ
เออ3,000นะครับ
3,000ใช่ไหม
ครับ
อ่ะ
ขอบคุณหัวหน้านะครับ
อืม แล้วสิ้นเดือนรีบใช้คืนฉันด้วยนะ ฉันก็ไม่มีเหมือนกัน
ครับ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 
เอ้ากลับมาแล้วเหรอ
อืม
ไหนได้อะไรมาบ้าง
ได้มาเยอะอยู่นะ
ฉันขอปากกาไฮไลท์3แท่งนะ น้องชายฉันอะใช้ปากกาเปลืองมากเลย เนี่ยทำหายเกือบทุกวันน่ะ
เฮ้ย อย่าหายบ่อยนะ เดี๋ยวเขาจับได้ มี4 อันแถมให้แล้วกัน
นี่ขอบใจมากจ้า เธอก็นี่นะ ที่บ้านมีบริษัทไม่ไปทำมาทำข้างนอก แล้วก็มาเบิกอุปกรณ์ที่บริษัทนี้ ไปใช้บริษัทตัวเองเนี่ยนะ
ไม่ได้หรอกจ้ะก็ที่บ้านฉันต้องใช้อุปกรณ์สำนักงานเยอะนี่ ซื้อเองก็เปลืองนะสิ เบิกออฟฟิศแบบเนี้ยคุ้มสุดเล่า
อ้าว แล้วป้ายเนี้ยซื้อมาอีกทำไมอ่ะ อันเก่ายังใช้ได้อยู่เลยนี่
โอ้โห ก้อนเก่ามันไม่สวยอ่ะ เนี่ย สีมันไม่ถูกโฉลก อะไรก็ไม่รู้
นี่ ไม่ต้องเลือกเยอะหรอก เอาหมดไปเลยก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่ เงินสำรองจ่ายยังมีเหลือ
เออ ใช่ เฮ้ย ขอบใจนะ เอาไปซ่อนกันเถอะ
โอ้โหหัวหน้าขยันจังเลยเนี่ย โอ้โหหัวหน้ารองเท้าเปื้อนหมดแล้ว
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อยเอง
นี่
มีอะไรครับ
หัวหน้าพี่นี่ทุ่มเทดีเนาะ
อ๋อครับ หัวหน้าคนนี้ใช้ได้เลยครับผมนี่ยอมรับเลยอ่ะหนุ่มไฟแรงจริงเลยครับหัวหน้าคนนี้ เฮ้ย เฮ้ยหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าเป็นไร
อ้าวนี่ยาดมค่ะ
ขอบคุณครับ หัวหน้า
เอางี้ไหมคะ ออฟฟิศอยู่ใกล้ๆเนี้ยพยุงเข้าออฟฟิศก่อนดีกว่าไหมคะ พยุงเข้าออฟฟิศก่อนดีกว่าค่ะ
อ๋อครับครับครับอะไรเนี่ยอยู่ดีก็เป็นลมอะไรหัวหน้าเนี่ยโอ้ยไหวไหมหัวหน้า โอ้ยตายแล้ว ค่อยๆค่อยๆครับค่อยๆนั่งก่อนครับนั่งก่อน
ไปเอายาที่ห้องพยาบาลให้หน่อย เดี๋ยวฉันดูแลหัวหน้าพี่เอง
อ๋อครับครับครับคุณเท่ไหวนะครับคุณเท่ อ๋องั้นผมฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
ว่าอะไร
ไม่รู้ดิเกี่ยวอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
สกปรก
นี่แกเข้ามาได้ไงเนี่ย
อ๋อ พอดีหัวหน้าคนงานเป็นลมอะค่ะ ฉันเลยพาเขาเข้ามาพักที่นี่ก่อน
แล้วแกเป็นใครเนี่ย
อย่าเพิ่งถามเลยค่ะ ช่วยกันปฐมพยาบาลก่อนดีกว่าไหม
หืมชมเธอดูออฟฟิศเราสิเลอะเทอะไปหมดเลยเนี่ย นี่ไปหาผ้ามาเช็ดดินเช็ดโคลน เช็ดออกให้หมดเลยนะ ไปสิไปหาผ้ามาเช็ด
นี่ใครอนุญาตให้แกเอาคนชั้นต่ำเข้ามาแบบนี้เนี่ย หืม เหม็นดินเหม็นโคลนไปหมดแล้วเนี่ยเอาออกไปเลยนะ
นี่คุณ พวกคุณสองคนแทนที่จะช่วยคนก่อน กลับมาขับใส่ไล่ส่งกันแบบเนี้ย มีน้ำใจบ้างไหม
ทำไมพวกฉันต้องมีน้ำใจกับพวกกรรมกรด้วยอ่ะ พวกฉันอยู่ในส่วนออฟฟิศฉันก็ต้องดูแลออฟฟิศสิพวกกรรมกรเนี่ย ทำงานข้างนอกก็ออกไปข้างนอกสิเข้าไปส่วนออฟฟิศทำไม
นี่คุณ พวกคุณทำงานอยู่ในห้องแอร์แสนสบายอะแต่พวกคนงานอะเขาตากแดดตากลมตากฝนทำงานให้บริษัทเรานะ เขาไม่ค่อยสบาย จะขอเข้ามาพักนิดพักหน่อยมันไม่ได้เลยเหรอคะ
ไม่ได้ เช็ดขี้ดินขี้โคลนให้หมดเลยนะ แล้วเอาไอ้ขยะนี้ไปด้วย
เฮ้ย เฟิร์ส ผ้ายังใหม่อยู่เลยนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำเรื่องเบิกใหม่ก็ได้ ผืนเนี่ยให้มันทิ้งไปเลย
อ๋อ มองอะไร เช็ดเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าแกไม่เช็ดเนี่ยแกโดนดีแน่ ถ้าแกไม่เช็ดเนี่ย พวกฉันจะไปบอกเจ้านายให้ไล่แกออกเลย เช็ดสิ เช็ดสิ ตรงนั้นด้วยน่ะ ชักช้าจริงๆเลย เอ้า ไม่รับอ่ะ
ไม่เอาอ่ะไม่รู้เบอร์ใครอารมณ์ไม่ดีอยู่ด้วยไม่อยากรับ เฮ้ย เผื่อพวกมาขายของเดี๋ยวฉันจะเผลอด่าไป
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดเป็นเซลล์มาขายของอะ เราก็จะได้มุบมิบของที่เราอยากได้ไง รับไปก่อน
เออ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ ที่นี่ใช่สำนักงานไลออนใช่ไหมคะ
อืม ใช่ มีอะไร
ดิฉันพัชรานะคะ ประธานบริษัทไลออนนะคะ
ชม นั่นประธานโทรมา เออสวัสดีค่ะท่านประธาน มีอะไรให้พวกหนูรับใช้หรือเปล่าคะ
อ๋อ ฉันได้เบอร์พวกเธอมาจากหัวหน้าเพจน่ะ ฉันจะถามว่าเห็นน้องฉันไหมน้องฉันบอกว่าจะเข้าไปดูงานในโครงการน่ะ โทรไปน้องฉันก็ไม่รับ ไม่แน่ใจว่ามีอะไรหรือเปล่านะคะ
อืม ยังไม่เห็นเลยนะคะ
อ้าวเหรอคะ ไม่แน่ใจว่ามีอะไรหรือเปล่านะคะ
อ๋อ พวกหนูยังไม่เห็นใครมาเลยนะคะ ชมเกณฑ์ใครปะ ก็ไม่มีนะ
อ้าวเหรอคะงั้นไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันโทรไปใหม่ ขอบใจมาก
ค่ะ สวัสดีค่ะ เช็ดให้สะอาดเลยนะ แล้วถ้าเช็ดเสร็จแล้วก็เอาขยะนี้ออกไปด้วย
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลทรายเหรอ อยู่ไหนเนี่ย
ทรายอยู่ในออฟฟิศแล้วค่ะ พี่พัชรา
อ้าว แล้วเมื่อกี้น้องๆเขาบอกไม่เห็นมีใครเข้ามา
น้องเขาตาไม่ค่อยดีกันนะคะ อ๋อ พี่พัชราทรายว่า ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปทรายจะขอเข้ามาเปลี่ยนระบบไซต์นี้หน่อยนะคะทรายรู้สึกเหมือนมีอะไรไม่ชอบมาพากลอยู่ ทั้งตัวพนักงานที่แล้งน้ำใจ แล้วก็เงินบางส่วนที่หายไปแปลกๆด้วยค่ะ
อืม แล้วแต่ทรายเลย ยังไงพี่ฝากด้วยนะ
ค่ะ พี่พัชรา นี่พวกเธอ คนที่หลงในอำนาจแล้วก็คิดว่าตัวเองคือศูนย์กลางของทุกสิ่ง มองคนอื่นด้อยค่า แล้วคิดว่าตัวเองฉลาดเลอค่าอยู่คนเดียว จากนี้ไปเธอสองคนเตรียมตัวได้สนุกกับฉันแน่ เตรียมตัวไว้ให้ดีเถอะ